สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำแคบหมูร้านเจ้อ้อนแกงใต้นะครับตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลอง2ถ้าใครดูจบภายใน10นาทีนะครับสามารถนำไปสร้างอาชีพได้เลยครับรับรองครับสูตรนี้อร่อยเด็ดจริงๆครับ
เราก็จะมาสอนวิธีการหมักหมูทำแคบหมูกันนะคะ
ครับนี่
ถ้าใครสนใจก็มาติดตามได้ดูกันได้นะคะ
ครับ
สาระดีมีประโยชน์นะคะ ใครที่สนใจที่จะมีอาชีพติดตัวไว้นะคะ มาดูเจ๊อ้อนสอนวิธีทำแคบหมูได้เลยค่ะ
ครับครับผม
อันนี้หมูที่พี่เตรียมไว้นะคะกะละมังหนึ่งก็คือ10โลนะคะ 10 โลนี้เราจะใส่เกลือก็ครึ่งห่อนะคะเกลือนี่ค่ะเกลือธรรมชาตินี่แหละ
10 โลครับพี่ ครับ ครึ่งห่อ
10ครึ่งห่อ10 โลนี้ครึ่งห่อนะคะ
ครับ
เราใส่ไป อันนี้เด็กเตรียมให้เรียบร้อยแล้วพี่ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วเกลือปรุงรสไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เราใส่แค่รสดีนะคะ ช้อนเดียวไม่ต้องเยอะรสดีนี่ใส่เยอะแล้วเดี๋ยวเวลาเราทอดอะสีมันจะไม่สวยนะคะ
ดี
ช้อนเดียว
ครับ
แล้วก็มาปรุงรสกันต่อนะคะ อันนี้ชูรสนะคะ10โลเราใส่ก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
ครับ ครับผม
เราไม่ได้เน้นตรงนี้ อันนี้เราใส่แค่3ช้อน10โลเนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะนะคะ เราพอปรุงรสเสร็จนะคะ เราก็มาหมักกันเลยจ้า เนี่ยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ ถ้าหมูมันแห้งมากทุกคนเจ๊แนะนำเลยหยอดน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เครื่องปรุงมันละลายในน้ำเนี่ยค่ะ ให้มันละลายกัน
อ๋อ
เข้ากันอย่างนี้จ้ะ
นี่
ใส่น้ำได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวว่าหมูมันจะแตกนะคะ นี่ค่ะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราคลุกไว้ทิ้งไว้ก็ไปเตรียมน้ำมันตั้งไฟให้ร้อนๆแล้วก็ลงหมูทอดได้เลยนะคะ เราไม่ได้เตรียมหมักไว้เป็น ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ไม่ต้องค่ะ
ไม่จำเป็นต้องหมัก ทิ้งไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนเราลงหมูจังหวะเราทอดมันเวลามันก็นานหมูมันก็จะไปเข้าเนื้อกันในนั้นใช่ค่ะ
เข้าเนื้อเอง ครับ
ได้รสชาติในน้ำมันนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันก็จะคลุกอยู่ในนั้นอะทอดใช้เวลานานนะคะ
ครับ
กระทะหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงครึ่งโดยประมาณ
ครับ
ไม่ต่ำจากนั้นแล้วก็ไม่เกิน2ชั่วโมงนะคะ นานเกินไปก็ไม่ได้ นี่ค่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
หมักเราก็ทิ้งไว้นะคะ เราก็ไปเตรียมกระทะลงน้ำมันไว้
อันนี้ก็สามารถลงในทอดได้เลยใช่ไหมพี่ลงในน้ำมันได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวทอดได้เลย ใช่ค่ะ ได้เลย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมตั้งน้ำมันนะคะ เตรียมน้ำมัน กระทะหนึ่งก็ใส่น้ำมัน ไม่ต้องถึงครึ่งนะคะ เราใส่พอให้ หมูมันแบบมันลื่นนะคะไม่ติดกัน เปิดแก๊สไปเลย รอบแรกเราเปิดไฟแรงได้นะคะเร่งแก๊สให้ไฟแรงได้
เร่งไฟแรงเลยใช่ไหมพี่ จะให้ดูไฟไงก็คือแรงเลยนะ
ใช่เปิดไฟให้แรงไว้ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวพอเราทอดแล้วเนี่ยเรามีจังหวะเร่งไฟด้วยนะคะ เราต้องผ่อนแก๊สให้เป็น
ครับ
ใช้อุณหภูมิให้เป็นด้วยนะคะ ทอดหมูเนี่ย บางทีทอดไปทอดไปพอหมูมันเริ่มได้ที่อย่างเงี้ยเรายังเปิดไฟแรงอยู่ไม่ได้นะคะ หมูมันจะสุกก่อนกำหนด เราต้องมีจังหวะเร่งแก๊สด้วย
มีจังหวะมีเทคนิคนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่อ้อนแล้วจะดูยังไงว่าน้ำมันมันได้ที่แล้ว
ก็เนี่ยค่ะมันจะเดือดขึ้นมาเนี่ยมันร้อนอ่ะ คือพอควันขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลงได้เลย
ครับ
ใช่ค่ะ น้ำมันหมูมันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะมีฟองของมันแบบนี้เลย
ครับ
ไม่ต้องคิดว่าเป็นอย่างอื่นเลยน้ำมันหมูมันจะมีฟองทุกกระทะเลยค่ะ มันจะมีฟองทุกอย่าง ถ้าเป็นน้ำมันหมูนะน้ำมันพืชอะไม่มีฟองหรอกค่ะเพราะเขาสกัดมาเรียบร้อยแต่นี่มันเป็นแบบเพียวๆเลยน้ำมันหมูเพียวๆมันก็จะมีลักษณะเป็นฟองอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวเจ๊อ้อนจะไล่ลงนะคะ อันไหนร้อนก่อนเราลงอันนั้นก่อน เนี่ยค่ะน้ำมันเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมคะ ควันเริ่มขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยให้ควันขึ้นแบบนี้เราลงไปได้เลย นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเวลาลงเนี่ยเราก็ลงแบบนี้ไม่ต้องลงหมูแบบสูงอย่างนี้นะคะมันจะกระเด็นเราลงไปต่ำๆอย่างนี้ ไม่มีกระเด็นแน่นอนเนี่ยมีวิธีเทคนิค
ครับ บางคนเขากลัวน้ำมันกระเด็นไงพี่ถ้า
ห้ามกลัวค่ะให้ได้ท่ามันเนี่ย เจ้าสอนเลยทำอะไรเนี่ยเราอย่าคิดกลัวนะคะเราต้องลองเนี่ยค่ะนี่เทไปได้เลยหมดทีเดียว
นี่ครับ เรียบร้อยครับ10 โล
อันนี้10ค่ะ
ครับ
ลงได้ถึง20นะคะอันนี้เราเคลียร์
กระทะหนึ่งก็คือได้20
ให้
กิโล
ได้ค่ะได้ แต่ถ้าคนทอดไม่ชำนาญเจ้าแนะนำนะทอดทีละน้อยๆนะคะทีละ10 โล15 โลพอ เพราะว่าถ้าคนไม่เป็นน่ะเวลาคนแล้วมันจะติดมากเพราะไม่รู้จังหวะ
ครับ
แนะนำทีละ10ก็พอนะคะ15 โลอะไรเงี้ยกำลังดี อันนี้ของเจ้อ้อนชำนาญแล้วใช้20 โลเลยพอเราผ่อนแก๊สเป็นอะไรเป็นใช่ไหมคะ
ครับ
บางคนยังผ่อนแก๊สไม่เป็นต้องน้อยๆไปก่อน ถ้าหมูน้อยเวลามันก็จะน้อยตามนะคะ ใช่ถ้าหมู10 โลอย่างเงี้ยเจ๊อ้อนแนะนำให้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆพอ
ครับ
ไม่ต้องถึงชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอย่างนี้ นี่นะคะ เราก็รอให้มันเซ็ตตัวนะคะเดี๋ยวมันก็จะเซ็ตตัวของมันแล้วเราก็เขี่ยของให้มันขึ้นมาอย่างเงี้ย ให้หมูมันพองของมันเองค่ะข้างล่างอ่ะมันจะพองของมันเอง
ครับ
เนี่ยเราวางไว้อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะเราวางไว้หมูมันก็จะพองขึ้นมาเรื่อยเห็นไหมคะเนี่ยข้างล่างอ่ะมันจะดันขึ้นมาเห็นไหมคะมันก็จะคนง่ายแบบนี้ค่ะเราไม่จำเป็นว่าพอลงหมูปุ๊บเราคนเลยไม่จำเป็นนะคะเรารอให้มันเซ็ตตัวเองแล้วเราก็มาคนแบบนี้ค่ะเห็นไหมเห็นไหมมันจะเบามือเพราะว่าข้างล่างมันสุกแล้วหมูมันก็จะดันขึ้นมา
ครับ
ใช่ค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่ามันเซ็ตตัวของมันเห็นไหมคะข้างล่างมันก็จะสุกแล้วก็คนขึ้นมา เราก็ดันข้างบนลงไปนะคะ
ครับแล้วไฟนี่เราก็ยังไม่ได้เบาใช่ไหมพี่ก็ยัง
เปิดไว้อย่างนี้เลยค่ะ
ถ้าเราจะไปเบาอีกทีช่วงไหนนะพี่หรือว่า
ก็ทอดไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราดูลักษณะว่าหมูเนี่ยมันเริ่มหดตัวแล้วเริ่มหดตัวแล้วเราก็เบาจากเบาแก๊สสักจังหวะหนึ่ง
ครับบางคนไม่รู้พี่อ้อนหมู10 โลเนี่ยเราลงกระทะไปแล้วไปทอดเป็นแคปแล้วเนี่ยมันจะเหลือ
เหลือแค่3 โล
จาก10 โลเหลือแค่ 3โล
10 โลเหลือ3 โล เห็นไหมมันเริ่มเซ็ตตัวเห็นไหมฮะมันเริ่มที่จะจมน้ำมันแล้วเห็นไหมฮะน้ำมันมันเริ่มที่จะดูเหมือนน้ำมันเยอะขึ้นแล้วเห็นไหมฮะเพราะว่าหมูน้ำมันมันจะออก
ครับนี่
เนี่ยมันเริ่มเล็กลงแล้วเห็นไหมฮะหมูมันเริ่มเล็กชิ้นเล็กลงแล้วมันเริ่มหดตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ผ่อนแก๊สได้นะคะเนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง40 นาทีอ่ะไม่ต้องเปิดแก๊สแรงมากนะคะทุกคน เปิดแก๊สแรงมากแล้วหมูมันจะกระเด็นด้วย ให้ใช้ไฟกลางเนี่ยทอดดีที่สุดเลย เหมือนที่เจ๊อ้อนบอกเมื่อกี้หมูเซ็ตตัวแล้วก็คนขึ้นมาเพื่อที่จะให้ข้างบนมันลงไปข้างล่างแล้วมันก็จะเซ็ตตัวของมันเองเห็นไหมคะเนี่ยมันเริ่มหดตัวแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมคะชิ้นมันเริ่มเล็กแล้วน้ำมันมันเริ่มเยอะขึ้นเดี๋ยวเราน้ำมันเยอะแล้วเราก็ตักน้ำมันออกได้นะคะ เนี่ยค่ะน้ำมันเยอะอย่างนี้เราตักน้ำมันออกได้นะคะ ตักน้ำมันออกได้ ตักน้ำมันให้พอดีกับหมูค่ะ อย่าให้น้ำมันมันล้นเห็นไหมคะน้ำมันเยอะเลย
นี่เวลาผ่านไปสักประมาณ20 นาทีได้พี่นะ
ค่ะเนี่ยน้ำมันมันเริ่มออกเราก็ช้อนออกเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
20 ครับ
เนี่ยวิธีการคนก็สำคัญนะคะ
ครับ
เนี่ยอย่าใจร้อนเลยเนี่ยคนเรื่อยๆเนี่ยค่ะ วิธีการคนอ่ะเจ๊อ้อนบอกว่าให้เขี่ยหมูจากข้างบนนะคะเขี่ยจากข้างบนอย่าจ้วงอย่างนี้นะคะถ้าจ้วงอย่างนี้หมูเป็นก้อนแน่นอน
อืม
ใช่เทคนิคก็คือเราพยายามเขี่ยจากข้างก็ได้ค่ะเนี่ย
ต้อง
ตะล่อมตะล่อมอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขี่ยอย่างเงี้ยนี่เทคนิคเจ๊อ้อนบอกหมดเลยนะ เห็นไหมคะเราอย่าจ้วงอย่างนี้นะจ้วงอย่างนี้แล้วหมูติดแน่นอน
บอกหมดแบบไม่กักเลยครับ อ่า
เราต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะเขี่ยจากข้างบนเนี่ย เขี่ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราทำอย่างเงี้ย เนี่ยเทคนิคนี่นะคะตอนนี้เราก็คนมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนาะ
ครับประมาณครึ่งชั่วโมง
ได้แล้วเนี่ยหมูมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมคะมันจะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วค่ะทุกคนเนี่ย เริ่มเซ็ตตัวเนี่ยชิ้นมันจะเล็กลงอย่างเงี้ยค่ะ นี่อย่างนี้ก็คือเราเริ่มเบาแก๊สได้แล้วนะคะผ่อนแก๊สลงมาอีกระดับหนึ่งนะคะทุกคน ผ่อนแก๊สลงนิดเดียวนะคะอย่าเยอะ เนี่ยค่ะผ่อนแก๊สลงมาระดับหนึ่ง ไม่ต้องเยอะมากนะคะผ่อนมาระดับหนึ่งแค่นั้น แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งกว่านี้อีกหน่อยเราก็ผ่อนอีกระดับหนึ่งค่ะ
ครับ
3 จังหวะนะคะเจ๊อ้อนผ่อนแก๊สอะ3 จังหวะเลยอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะเราก็เบาแก๊สไว้ได้เลยทีเนี้ยเบาอ่อนสุด
อ่อนสุด
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่อนสุด ให้หมูมันรีดน้ำมันออกให้หมูให้มันแห้งอะค่ะ
ครับ โอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะพี่นะตอนมันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว
ได้ค่ะ ค่ะค่ะนี่เราผ่อนแก๊สไประดับหนึ่งนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพอมันแห้งลงหน่อยก็ผ่อนอีกระดับหนึ่ง นะคะเมื่อกี้นี่เราลงหมูไปก็ประมาณเที่ยงใช่ไหมคะตอนนี้ก็เวลาประมาณชั่วโมง20ใช่ไหม
ใช่ครับพี่บ่ายโมงกว่า
คะชั่วโมง 20แล้ว ดูนะคะนี่หมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะทุกคนใกล้จะได้แล้วค่ะนี่อย่างนี้ นี่พอสีเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มอย่างนี้นะคะให้เราเบาแก๊สให้อ่อนที่สุดเลยค่ะเบาแก๊สให้อ่อนเลย
มันจะเข้มขึ้น อ่า
เปิดแก๊สอ่อนที่สุดเลยนะคะพอหมูเปลี่ยนสีอย่างนี้
อ่อนสุดก็เท่ากับตอนนี้ก็คือเราเบาตั้งแต่ไฟแรง
เบาเลยค่ะ ไฟแรงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหมูมันจะแตก
แรงแล้วมากลางแล้วอันนี้เริ่มเบาสุดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ่า
นี่ค่ะเห็นไหมคะเนี่ยหมูเริ่มเปลี่ยนสีนะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยเราเบาแก๊สให้ผ่อนแก๊สให้เบาที่สุดเลย ทีนี้เราก็ทอดไปอีก สักประมาณ20 นาทีค่ะ20 นาทีก็ใช้ได้
ครับ
นั่นแหละร่วมเกือบ2 ชั่วโมงนั่นแหละ เนี่ยค่ะ
ก็อยู่ที่ปริมาณหมูด้วยใช่ไหมพี่นะ
ใช่ค่ะกระทะแต่ละกระทะสุกไม่พร้อมกันเห็นไหมคะอันนี้มันจะเยอะอันนี้เยอะมันก็จะช้ากว่านิดนึง
ครับ
ทีนี้เราก็ปล่อยไว้คนจังหวะ นานๆเราจะคนทีนึงก็ได้ค่ะแต่ก็อย่าทิ้งนานเกินไป เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เรากันไม่ให้หมูมันแตกนะคะการที่เราผ่อนแก๊สเนี่ยไม่งั้นหมูมันจะแตกขึ้นก่อนกำหนดเวลามัน
อืม
เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยใกล้จะได้แล้วค่ะ
ครับ
ทิ้งไว้ในน้ำมันแบบนี้เลยค่ะเนี่ยผ่อนแก๊สแล้วเนี่ยทิ้งน้ำมันไว้เลย ทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ทุกคนแคบหมูที่เจ๊อ้อนทอดไว้เมื่อกี้นะคะได้ที่แล้วเราแช่ไว้ในน้ำมันทิ้งไว้ก็ประมาณ เกือบชั่วโมงนะคะให้น้ำมันอุ่นๆแต่ถ้าเกิด
ให้มันอุ่นๆก่อน
ใครมีเวลาเนี่ยก็คือทิ้งไว้เป็นชั่วโมงให้น้ำมันเย็นก็ได้ค่ะแต่ของเจ๊อ้อนเนี่ยเวลามันไม่พอนะคะเพราะลูกค้ามารอแล้วนี่ค่ะเราก็แช่ไว้ในน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาลงทอดกันได้เลยนะคะ
นี่นะครับ
นี่อันนี้คือเราเตรียมทอดได้เลยนะคะแบบเนี้ย อันนี้แช่ไว้ในน้ำมัน เนี่ยเห็นไหมคะสีหมูจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ไม่ติดกันนะคะเนี่ยเห็นไหมคะล้วนๆเลยอย่างนี้ทอดง่ายแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทอดแคบหมูกันจ้า จะบอกเคล็ดลับการทอดแคบหมูของร้านเจ๊อ้อนนะคะน้ำมันต้องใหม่นะคะทุกคนน้ำมันคือต้องใหม่เลยแล้วมันจะหอมอร่อยค่ะวิธีการเร่งไฟนี่สำคัญที่สุดเลย แคบหมูเจ๊อ้อนน้ำมันใหม่นะคะถึงขายดีเพราะว่ามันหอมน้ำมันทุกคนมาดูวิธีการทอดแคบหมูกันนะคะเจ๊อ้อนตั้งน้ำมันตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะถ้าเราไม่เป็นเราลองเทสดูก่อนก็ได้จ้ะลงหมูน้อยหนึ่งก่อนนะคะนี่ลงไปแบบนี้ นี่ค่ะมันจะลอยขึ้นมาแบบนี้ก็คือน้ำมันเราได้ที่แล้วค่ะ
อ๋อจะลอย
ลงไปเลยจ้า
นี่
นี่ค่ะ ลงไปแบบนี้นะคะเห็นไหมคะมันก็จะฟูขึ้นมา น่า นี่เราก็เขย่าไปเลยจ้า นี่ฟูสวยเลยนะคะทุกคน แคบหมูที่เราพักไว้ในน้ำมันนะคะเอามาทอด น้ำมันให้ร้อนได้ที่แบบนี้เขย่าไปจ้ะ การสังเกตหมูว่ากรอบไม่กรอบนะคะฟังจากเสียงแคบหมูค่ะ ถ้าเสียงมันเงียบมันนิ่งแล้วเนี่ยฟองอากาศมันหมดแล้วนะคะ
แสดงว่ากรอบได้ที่ใช่ไหมพี่
เราก็ ใช่ค่ะให้มันกรอบทุกเม็ดเลยค่ะเห็นไหมคะนี่เห็นไหมฟูมากเลยค่ะ
ครับ ดูครับโอ้โห
ของเจ๊อ้อนนี่รอบนึงเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ3 นาทีน่าจะได้นะเขย่ากันนานหน่อยเพราะว่ามันจะต้องกรอบทุกเม็ดนะคะกรอบถึงข้างในเลย เคี้ยวแล้วละลายในปากเห็นไหมเต็มกระทะเลยจ้ะเห็นไหมคะมันฟูขึ้นมาเต็มกระทะเลยจ้ะเห็นไหมทุกคน
ครับ ร้านนี้รับประกันความกรอบนะอร่อยมากครับ
ใช่ถ้าแก๊สแรงไปเนี่ยเราเบาแก๊สได้นะคะ
ไม่ มีเวลากัดแล้วแข็งไม่มีนะร้านนี้รับรองเลย
นี่เห็นไหมคะ
กรอบ
ฟูมากเห็นไหมคะชิ้นใหญ่มาก
กรอบละลายในปาก
ว้าวเลย
ว้าวนี่น่าทานมากครับร้านนี้
นี่ค่ะ เขย่าประมาณ3 นาทีอ่ะ นี่ ค่ะแบบนี้ เนี่ยพอเสียงเริ่มเงียบนะคะทุกคนเสียงเริ่มเงียบแล้ว
ดูความกรอบสิ
เดี๋ยวเรามาทำการไล่น้ำมัน ไม่ให้มันอมน้ำมันนะคะ เคล็ดลับการไล่น้ำมันเจ๊อ้อนไม่ยากเลย นี่ค่ะใส่น้ำส้ม
น้ำส้มสายชูครับ
นี่จ้า จะได้แคบหมูสวยๆแบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะนี่ ใช้ได้เลย
สวยมากครับ นี่นะครับเคล็ดลับขายวันเป็น100 กิโลนะครับ ความกรอบนี่สุดยอดไม่ต้องพูดถึงอ่ะ
นี่จ้ะ
เนี่ยดูครับ
ล้นกระมังเลย
กรอบฟูมาก
จ้ะ แก๊สนี่เราปรับเรื่อยได้นะคะถ้ามันร้อนเกินไปเราปรับแก๊สลงหน่อยได้นะจ๊ะ โอเค อย่าลืมนะคะฝากร้านเจ๊หมูเจ๊อ้อนแคบหมูสักหน่อยนะคะผ่านช่องทาง Facebook ก็ได้นะคะ Facebook พี่เองค่ะ
ส่วนตัวครับเจ้อ้อนแคบหมู
ใช่ค่ะ
และช่อง
เข้าไปกดดูได้ติดตามได้
ครับช่องทางการสั่งล่ะพี่สั่งซื้อ
ก็สั่งใน inbox ได้เลยค่ะในแชท
inbox ได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรแล้วก็พิกัดไว้ให้เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตลาดนานาเจริญ
พิกัด พิกัดก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะคะ
ครับเจ้อ้อนแคบหมูนะครับตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลอง2นะครับปทุมธานีใครสนใจมาได้นะครับร้านนี้ถือว่าอร่อยเด็ดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณครับ
นี่ ครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนครับพี่อ้อนขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณคร
ครับสัวัสดีครับ
บขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ